โอ้ยข้างนอกก็เสียงดัง โอ้ยนี่ก็เสียงดัง ไปเอาเงินที่ไหนซื้อโอนเอาเหรอ
เงินมันมีอยู่
ที่ไหนอะ
เงินตัว
เงินเขา
เออยืม
ที่ไหน
ในตู้อะ
ในตู้อะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mr. Oz นะครับวันนี้เหตุการณ์ลับๆล่อๆอีกแล้วผมแอบแฟนมาซื้อกีตาร์ถึงบ้านคนที่นัดไว้ครับเพื่อนกันเอากีตาร์ซะหน่อย อยากได้ไงฝันไว้ตั้งแต่เด็กๆแล้วตั้งแต่มีตังค์ตั้งแต่ยังไม่มีตังค์อะตั้งสมัยเรียนอะอยากได้กีตาร์แพงๆตัวเป็นแสนๆอะไรเงี้ย
ตัวเป็นแสนๆอะไรเงี้ย
เดี๋ยวผมจะได้กลับไปไหมและเยลจะว่าอะไรไหมครับไปเดี๋ยวไปดูกันถึงบ้านครับ สวัสดีครับไอซ์
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
โอ้ มาวันนี้
everybody ของช่อง Mr. Oz ครับ
ใช่นี่เพื่อนกันนะครับไอซ์เนี่ยพอดีว่าจะมาซื้อกีตาร์กับไอซ์ซะหน่อยวันนี้
<laughs>
เห็นบอกว่ามีตัวเด็ดๆนะมาปล่อยผมหน่อย
เดี๋ยวไว้ให้โอเลย
โอ้สวยอ่ะมันคืออะไรครับอันนี้
ตัวนี้ไซโตะกีตาร์ครับ เป็นแบรนด์ custom ญี่ปุ่นใช่
ญี่ปุ่น ปะอ๋อ custom เลยเหรอมัน
ใช่
custom shop เงี้ยเหรอ
ก็คือจะเป็นลักษณะที่ว่า made by order
โอ้
ครับ
เท่ว่ะ
แล้วก็คือพอมันเป็นกีตาร์ประเภท custom เนี่ย พวก material หรือพวกวัสดุทุกอย่างต้องสุด
ไม่รู้เลยนะว่ามัน custom shop ปล่อยอยู่เท่าไหร่ครับตอนนี้
ตัวนี้จัดไปราคาโอก็65,000
65,000
Nice.
65,000นะโอเคได้ผมจ่ายสดเลยล้อเล่นล้อเล่น จริงๆวันนี้นะครับมาหาเขายืมกีตาร์เนี่ยแหละ
ครับผม
ผมไม่ได้เล่นนานแล้วจะทำเป็นแอบมาซื้อว่าให้เยลเห็นนะครับว่าจะเป็นยังไงนะซื้อกีตาร์ราคา 6-7 หมื่นอะไม่ใช่ถูกๆนะเดี๋ยวผมยืมแอมหน่อยแล้วกันรบกวนโอ้ยืมแม่งทุกอย่างเลย
อืม ได้ครับ เตรียมไว้ให้ละอันนี้
ตัวเล็กเนาะ
ตัวเล็กๆ ตัวนี้ชาร์จแบตเอา แล้วก็เวลาเสียบกีตาร์ก็เป็นระบบ
อ๋อเหรอ
wireless เลย แล้วก็เวลาจะตั้งเสียงอะไรก็ปรับผ่านแอปเดี๋ยวเราสอนโอใช้ที
มาเดี๋ยวผมขอลองเสียงซะหน่อย
ได้เลยครับ
มันเทพขนาดไหนไม่รู้ว่าเนี่ยเป็น custom shop ด้วยไม่เคยเล่นเลย custom shop
รับรองว่าพวกสัมผัสหรือความรู้สึกตอนเล่นอ่ะต่างจากกีตาร์ที่มันเป็นลักษณะ mass product แน่นอน
นี่พูดเหมือนคนขายกีตาร์เลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> นี่ขายเองได้ปะ
ขายด้วยครับขาย
ขายยี่ห้อนี้นะ
ใช่
คือสั่งกับไอ้เหรอ
ก็ติดต่อร้านไอกีตาร์ได้เลยผมทำอยู่ที่นั่น
อ๋อเอาแล้วฝากเพจได้เลยนะ
ได้เลยครับก็
ฝากขึ้นให้ด้วย
ฝากร้านไอกีตาร์ช็อปที่ฟอร์จูนด้วยครับผมฟอร์จูนทาวน์ชั้น3
ใครอยากได้กีตาร์เนาะ อ๋ออยู่ฟอร์จูนเหรออ๋อเหมือนเคยไป
ใช่ ก็ถ้าใครอยากโดนผมป้ายยาอย่างนี้ก็เรียนเชิญครับ
มาเดี๋ยวลองให้ FC เขาดูหน่อยดีกว่ามันเจ๋งขนาดไหน
A few moments later.
โอเค ไปสั่งได้เลยครับไอกีตาร์
ใช่ครับ <laughs>
ใช่ไหม สั่งได้เลยครับแอมนี่ 4,000 กว่าบาทเองเจ๋งมากครับปรับโคตรละเอียดปรับบลูทูธได้ปรับในมือถือได้เฮ้ยนี่ขนาดแอมตัว 4,000 ยังเสียงขนาดนี้นะจริงๆเสียงโอเคนะ
ใช่ครับ
ปกติกีตาร์เล่นแอมตัว 4,000 ไม่น่าเสียงดีได้นะ
ใช่เพราะว่าจริงๆคือถ้าแบบกีตาร์ดีมันก็ต้องจำเป็นต้องได้แอมป์ที่ดีด้วย
เออนี่เสียงโอเคเลย ไปครับอยู่ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยร้านไอกีตาร์ฟอร์จูนใครสนใจก็ติดต่อไปได้เลยครับเดี๋ยวไอเขาตอบเองใช่ไหม
ใช่ครับเป็นแอดมินด้วยครับผม
เนี่ยไปซื้อของกันได้เยอะนะครับวันนี้ขอบคุณไอมากครับเดี๋ยวเอาไปโชว์ที่บ้านก่อน
ยินดีครับ
คิดว่าผมจะเป็นยังไงบ้างครับ
น่าจะเละนะ <laughs> น่าจะเละนะ
กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ
ให้พี่เดินสะดวกเถอะ
ผ่านไป1วันนี่ตอนนี้ยังไม่มีใครเห็นกีตาร์ผมนะซ่อนไว้ในรูนี้นี่ ซ่อนไว้ในรูนี้ไม่มีใครเห็นตอนนี้เยลก็เพิ่งตื่นนะครับมันออกไปแล้วก็เดี๋ยวมาโซโล่กีตาร์กันซะเลยให้เสียงดังๆมันจะได้เข้ามาด่าผมว่าเฮ้ยเอากีตาร์ใครมาเล่นนะครับ จัดไปต้องเสียงดังๆเลย โอเค
โอ้ยข้างนอกก็เสียงดังโอ้ยนี่ก็เสียงดัง เพิ่งจะหลบไปยิ้มมาเนี่ย
ฮัลโหลพี่บอดี้อะไรนะตัว
บอกว่าเพิ่งจะหลบไปยิ้มมาข้างนอกก็เสียงดังกินข้าวกันอยู่พ่อก็เดินเข้ามาคุยอะไรก็ไม่รู้พูดไม่รู้เรื่อง
อ๋อ เสียงดังใช่ไหมข้างนอก อ๋อเหรอ สวยไหมกีตาร์เคยเห็นไหมยี่ห้อใหม่
ก็ ธรรมดา
ธรรมดาเหรอแต่มันแพงนะ เกือบแสนอยู่เกือบแสนอยู่
ใครเขามา
ฮะเนี่ยนะ
ใครเขามา
ใครจะให้ยืมตัวเป็นแสน
อ่ะแล้วไปเอาจากไหนอ่ะ
ซื้อมาดิ
ซื้อตอนไหน
ซื้อเมื่อวานไงที่ตัวนอนอยู่ตอนป่วยเขาไปซื้อเขาสั่งไว้ตั้งนานแล้วเพิ่งได้
ก็ซื้อมาทำไมไม่เห็นเล่นเลยของเก่าเนี่ยที่เขาซื้อให้เนี่ยไม่เห็นจะเล่นเลย
อันนั้นมันกีตาร์โปร่ง
ใช้เงินเยอะเดี๋ยวนี้แล้วเงินยังไม่ได้กดออกมาจากธนาคารใช่เหรอไปเอาเงินที่ไหนซื้อโอนเอาเหรอ
เงินมันมีอยู่
ที่ไหน
เงินตัว
เงินเขา
ยืม
ที่ไหน
ในตู้อะ
ในตู้อะ
ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ หวัง
ถ้ายืมไม่ได้เดี๋ยวเอาให้ไม่เป็นไรไงเขาคืนอยู่แล้ว
ทำไมไม่บอกก่อน
เห็นนอนอยู่
ยืมไม่ว่าหรอกแค่บอกให้บอกก่อนอย่างนี้เปิดเซฟเมื่อไหร่ก็ได้ดิเปิดหยิบเปิดหยิบเลยมั้งเงินก็แยกกันคนละกระเป๋าแล้วเงินตัวเองอาจจะเอาไปซื้ออะไรไม่เคยว่าอยู่แล้วยังจะมาเอาเงินคนอื่นเขาไปซื้ออีก
หลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
โอ้
ฟัง
เมื่อฟังอยู่
เข้าใจไหม
ใช่
จะยืมก็บอกก่อนก็ขอก่อนไม่ใช่อยู่อยากจะเปิดก็เปิด
ใช่ทำเงี้ยมันโจร
ตู้เซฟไม่ใช่ตู้เย็น
ทำเงี้ยมันคือโจรชัดๆอ่ะ
นิสัยสันดานโจรรู้ไหม
เลวสถุนชั่ว
มึงไม่สลดอ่ะโอ
<laughs> อ้าวจะไปใช้เงินตัวทำไมเงินเขาก็มี
เรื่องของมึงเหอะเงินมึงอ่ะของเธอเงินเธอก็เรื่องของเธอ
ไปนับเอาเองแล้วกันว่าเงินอยู่ครบป่ะ
เนี่ยแล้วกูก็ขี้เกียจนับเนี่ย
<laughs> เงินเขาเงินเขา
กูขี้เกียจนับเงินเลย
เงินเขาเขาจะซื้อรถ BM เขาต้องซื้อกีตาร์ก่อนเงินมันเฟ้อต้องใช้หน่อยเงินมันเฟ้อต้องใช้หน่อย
รวยวอยจะบอกรวยวอย
ล้อเล่นยืมเข้ามาแหละ
ยืมใครเขามาใครเขาจะให้มึง
รู้ใช่ไหมว่าจริงๆว่ายืมเข้ามาไปยืมใคร
ไม่รู้ว่าไปยืมเขามา
ยืมใครก็ได้คนมีชื่อเสียงระดับ Mr. Oz
ระดับ Mr. Oz
ไปครับเราไปกีตาร์ไปอวดคนอื่นกันดีกว่า
เฮ้ย โอ้โห มากดิมาก
ซื้อใหม่ซื้อใหม่
โคตรปิติกีตาร์ปืนเลยอ่ะ
ปิติ
<laughs> กูอยากปิติไงไหนเนี่ยซื้อใหม่เหรอ
ใช่ดิ
จริงป่ะ
จริง
เหรอ
custom เลยนะรู้จักไหม
เฮ้ย
เฮ้ยนี่รู้จัก
ไม่รู้จักสั่งทำพิเศษเหรอ
เออสั่งทำ
สีนี่พิเศษเลยเหรอ
สีด้านเนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยโคตรเฟี้ยวอ่ะทำไมแล้วเป็นบลูทูธด้วยเหรอ
อันนี้ลำโพงเขาเรียกอะไรแอมบลูทูธ
หาแดกได้แล้วดิอย่างงี้
ใช่ใช่
ปิดตาหน่อย
แก้วขัน
แก้วใบขันตัน
ให้ทายตัวกี่บาท
ต้องมีแสน
เฮ้ย
ตาถึงแน่นอนอันตัวเนี้ย
ถูกกว่าแสนหน่อย
กีตาร์เนี่ยมันไม่ถูกนะ
ให้ลองได้ลองได้
ลองได้ไหมลองได้ไหมเป็นบุญมือเป็นบุญมือเดี๋ยว
สะพายสะพายสะพาย
คิตตี้เนี่ยนะ
เออ
ไอ้เหี้ยมึงคนประเภทไหนวะ
เอา
มึง custom อะไรเนี่ย
ที่แพง ลองดิเพลงที่ใช้จีบสาว เอ้ยหากินหากิน
หากินหากินเอาแบบไม่ต้องมีไอ้นั่นได้ไหมนี่เหรอ
ไม่ต้องมีอะไร
ไม่มีเอฟเฟกต์
เอาแบบดิบๆเหรอ
ดิบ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 
อ่ะ
เฮ้ยใสอ่ะ โอ้โห
หันทางนี้หันทางนี้
มาดมันมาว่ะ <laughs> เฮ้ยเย็นเย็น
โอ้ยจะบ้าตาย
หนักนะมึง
จะอินอะไรขนาดนั้น
เฮ้ยโคตรอินอ่ะกีตาร์ตัวนี้อินมากเอ้ยจริงปะนี่
จริงจริง
เฮ้ยกูเกลียดตรงคิตตี้เนี่ยมึงไป custom ไม่เอาคิตตี้ได้ไหม
อันนี้แล้วแต่เราสายเราเลือกมา
เหรอ จำคอร์ดไม่ได้เอาเพลงอะไรดี
เพลงใช้จีบสาวอ่ะ
ผ่านไป2 ปีที่เธอ ลาหายจาก
เฮ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
Surprise, motherfucker.
งงเป็นไก่ตาแตกเลย เห็นไหมพ่อ
ทำบุญทำทานคนยากคนจนครับ
ซื้อมาใหม่ป่ะได้กี่บาท
300,000
3,000
สามอะไรพ่อ 30,000ถูกไป
ไม่ต่างจากกูเลยกูถ่าย22,000
ถูกไป
ใช่ตัวเนี้ยเป็นแสนพ่อนี่เขาทำจากพี่หลังนะพี่หลัง
หลังไหนอ่ะ
พี่หลังกีตาร์พี่หลัง
หลังออเคสตรา
ออเคสตรา
โอ้โหไปกันใหญ่
เป็นไงเสียงเป็นไงเสียง
เออเราเยอะโอ้โอ้
เอาไป
พ่อไปนั่งหน้า
พ่อลองพ่อลอง
พ่อลองไหมพ่อลองไหมพ่อลองไหม
พ่อดีดไม่เป็นแต่เดี๋ยวพ่อใส่แว่นดำ
เดี๋ยวสอน
ดีดแม่งมั่วๆเดี๋ยวก็โถนไปใบ
เดี๋ยวสอน
ไม่ยังไงก็ไม่เป็น
พ่อสะพายนี่เข้าเลยหรอ
เข้าลองดูเฮ้ยต้องให้พ่อไปแต่งตัวเดฟๆมาก่อนเปล่า
อย่าตก
อย่าตก
แค่นี้พอ
กาดอย่าตก
อย่าตก
กาดอย่าตก
กีตาร์นี่แหละ
ไปเอากระป๋องมาเยี่ยมเอากระป๋องมาใบนึงเลยวางหน้าไปจบ
ใครเอาจิ้งจก
โอเคตัวจัดการด้วย
จึงมาเป็นวันนี้พกพเนจร
เท่บอกแล้ว
ถ้าพ่อเล่นเป็นตั้งแต่สมัยก่อนอะ
ไม่ได้แม่หรอกไม่ได้แม่
ได้ดีๆนะ
ไอ้ยิ้มนี่มันรู้จริง
ก็ดีนะขายหมูเลยได้แม่แต่ดีกีตาร์เป็นป่านนี้ได้นักร้องไปแล้ว
แต่ก็ไม่มีมึงอะ
แต่ถ้าพูดถึงว่าถ้ากูดีดกีตาร์นี่กูคงไม่มีน้ำเป็นมึงอะนะ
แต่เท่ว่ะ
เขาเอาจังหวะไหมอะเขาเอาจังหวะไหมเมื่อกี้
เฟี้ยวว่ะ
เข้า
เอาความจริงใช่ไหมก็เกือบแสนนะ custom
นี่มัน custom made
มือหนึ่ง
มือหนึ่งเลยเหรอ
มือหนึ่งนี่แพงนี่คิตตี้นี่ลิขสิทธิ์
คนเหลือ
ก็จะไปซื้อรถเบนซ์อยู่แล้ว
ซื้อบีเอ็ม
พอดีราคามันถูกใช่ไหมบีเอ็มมันถูกเงินมันเหลือมีใต้สักตวง
จ้างมาก่อน
custom made
เงินมันเหลือไม่รู้ทำอะไร
ถูกหายหมดเลยซื้อกีตาร์
ดูทำกำแพงบ้านเล่น
เป็นไง
ทำเดี๋ยวทุบนะเดี๋ยวทุบนะ
ทุบออกด้วยเอาบ้านมาตั้งนอกบ้านเล่นด้วยไหม
เดี๋ยวทุบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวถามหน่อยประตูเมื่อไหร่มาประตูเมื่อไหร่มา
เสร็จแล้ว
กูละปวดมือไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เดี๋ยว
มึงบอกใสใช่ไหมมึงมาดูพ่อทำใส
อ๋อตัวใสอ๋อใช่ใช่ใช้อย่างนี้ก็ได้นี่หว่า
เป็ดเฉพาะประตูอย่างเดียว2 ชั่วโมง
2 ชั่วโมง
อย่าพยายามอย่าพยายามอีกเลย
จริงๆพวกเราเหมือนคนจนแต่จริงๆรวยมากนะ
ก็เรือยอชที่เราไปขับอ่ะ
7 เรือยอช
นั่นก็จอดไว้7 ลำ
เอาความจริงก็คือยืมเข้ามา
ไอ้สัตว์
ยืมเข้ามา
โถ่ไอ้เหี้ยว่าแล้วคิตตี้ดำเหลือเกินไอ้สัตว์
แล้วคุยแม่ซะเท่เลย
ยืมเข้ามาจริงอ่ะ
ใช่แต่มึงขวางเมื่อกี้
กูอ่ะ
ไอ้ได้
เหี้ยใครว่าซื้อกีตาร์ตัวเป็นแสนเพื่อนนะใครยืม
เพื่อนกันต่อให้ยืมมา
ตัวเป็นล้านมีไหม
มี
พ่อจะดูไหมล่ะ
แบบพิเศษอ่ะตัว
ไอเศษดินพ่อสมเด็จยัง30 ล้านเลย
เออ
น่าจะเป็นล้านไม่ได้
ใช่
มันก็อยู่ที่ความชอบแต่ละคน
ใช่
ไม่มีถูกไม่แพงนี่เขาแต่งรถเป็นล้านก็ไม่มีถูกไม่แพง
ใช่ไม่มีถูกไม่แพง
อยู่ที่ความชอบ
ใช่
เมื่อก่อนยิ้มมันเคยชอบกีตาร์มากนะ
เอาเหรอ
ชอบแบบอยากเป็นนักดนตรีแบบว่าเล่นบ่อยมาก
แล้วเป็นไงโดนนักร้องหลอกแล้วก่อน
โดนนักร้องหลอกหมดตัวก็เลยเลิกฝังใจ
เอาความจริงทำไมถึงเป็นอะไร
เออทำไมเมื่อก่อนถึงอยากเป็นนักกีตาร์
เท่ปะ
มันเท่ช่วงม.3
จะไปหลอกสาวใช่ไหมเนี่ย
หลอกสาวเพื่อนแม่งปิดเทอมไป2 เดือนแม่งกลับมาให้ดีดกีตาร์เป็นเลยเงียนมาก
หมายถึงเงี้ยนกีตาร์หรือเงี้ยอะไร
กีตาร์
เงี้ยนเว้ย
แล้วก็ชอบตั้งแต่ที่พ่อพาไปดูตลก แล้วมันชอบทำงี้
อ๋อตบมุก
กลับมานี่เล่นเลย
กลับมาทั้งบ้านก็มา
ใช่กรุงทนคาเฟ่ แต่ตบมุกตลก
ก็เลยได้ดีทางตลก
ได้ดีทางตลกแทน
โอ้ยครับคลิปนี้ชอบคลิปแบบนี้ครับลาไปก่อนครับกดไลค์กดแชร์กด
ตบมุกก่อนด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับ ลาไปดูนี่ครับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไป